ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูวันนี้เนาะจะเอา ได้สะเดามาเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ เอามาผัดกับเนื้อปลากระพงเนาะ ไม่ใช่เอามาผัดกับเนื้อปลาเก๋า โอเคตอนนี้เลยเปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปก่อน แล้วก็ โขลกพริกกระเทียมพอหยาบนะครับ ใส่ลงไปเลยผัดให้หอมก่อน พอหอมแล้วนะครับก็ใส่เนื้อปลาเก๋าลงไปผัดก่อน พอเนื้อปลาสุกแล้วนะครับก็ใส่ สะเดาลงไปเลย ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียว ผัดให้เข้ากัน แห้งไปนิดนึงเติมน้ำหน่อย โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับปิดแก๊สได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ สะเดาผัด เนื้อปลาเก๋าโอเคผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับเมนูไม่ใช้น้ำมันครับดีต่อสุขภาพเนาะ โอเคช่วยกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ